Hello Hello สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมในช่อง ArtArt Chanel นะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลยนะครับ เพราะว่าอาร์ตไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยนะครับ ทุกคน ทุกคนก็อย่าเพิ่งลืมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับคนไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่หรือว่ากำลังเลื่อนผ่านอยู่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่อง ArtArt Chanel ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาร์ตทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และวันนี้นะครับไอก็จะมาคุยในเรื่องของดราม่านะครับสำหรับชุดครุยรับปริญญานะครับ ซึ่งปีที่อาจจบเป็นปีที่ ปฏิวัติอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตการณ์ในการเรียน และก็จบมาถือว่าเป็น บัณฑิตที่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ บัณฑิตที่มีแบบมีสถานการณ์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของชุดครุยนะครับ ชุดครุยเนี่ย น้องๆรู้หรือไม่นะครับว่าดราม่านี่ก็เกิดจากเกิดจากมหาวิทยาลัยนะครับ มีการประกาศนะครับตามพระราชกฤษฎีกาหรือเปล่าวะเออเราจะเข้าเรื่องกฎหมายเลยเหรอไม่ใช่ก็คือมีประกาศเปลี่ยนรูปแบบของชุดครุยด้วยนะครับ ก็คือปีของอาร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วปีของรุ่นพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ถูกต้องและลักษณะที่ไม่ถูกต้องให้ขึ้น มาให้ชมเลยนะครับ ก็มีดราม่าเพราะว่าหลายคนนะครับก็ได้มีการสั่งตัดชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามหาลัยก็มีการมาประกาศปรับเปลี่ยนรูปแบบในภายหลังนะครับ ซึ่งก็ทำให้ดราม่าต่างๆนานาว่ามหาลัยเนี่ยทำงานล่าช้าทำงานไม่เป็นระบบระเบียบ แล้วก็ทำผิดมาตั้งหลายสิบปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาประกาศว่า ปีนี้ขอปรับเปลี่ยน และก็มีนิสิตหลายคนสงสัยแน่เลยนะครับว่าสิบปีก่อนนั้นทำไมไม่ตรวจให้ละเอียดว่ามันผิด ผิดระเบียบ ผิดพระราชบัญญัติ ผิดพระราชกฤษฎีกาอะไรต่างๆ นานา และทำไมเพิ่งมาเปลี่ยนปีนี้ใช่ไหมครับทุกคน แล้วที่สำคัญนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ตัดชุดเป็นที่เรียบร้อย แล้วจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องส่งแก้ให้กับทางร้าน แล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายในการแก้ชุดด้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็ตกเป็นภาระของนิสิตนักศึกษาที่ตัดชุดไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ทางร้านเขาเนี่ยก็เออก็มีการทำเรื่องอะไรแบบว่าส่งตัดอ่าส่งแก้ชุดอะไรแล้วก็จ่ายเงินค่าเพิ่มอันนี้เป็นข้อตกลงระหว่างกับนิสิตกับทางร้านนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยในมุมมองของอานะครับอาก็คิดว่า มหาลัยเนี่ยก็ทำผิดนะ ก็เพิ่งจะมาประกาศแค่ เพียงไม่กี่เดือนก่อนรับปริญญา แต่ว่าทำไมไม่ประกาศแบบว่า ถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆเนาะถ้าจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็ประกาศปีนี้แล้วก็ไปเริ่มใช้ปีหน้าซะ มันค่อยจะเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ก็เห็นใจนิสิตด้วยเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการรับปริญญาเยอะมากเลยนะครับทุกคน และที่สำคัญนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่ออีกนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวอาจจะมารีวิวว่าเราหมดค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเกี่ยวกับการจะรับปริญญาเป็นบัณฑิตป้ายแดงนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่อง ArtArt Chanel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ